ไปเบิ่งอีแม่เลาโสกบักหอยเลาได้บ่โศกอยู่ผู้เดียว แม่เจ้าเฮ็ดหยังแม่โศกบักหอยโศกบักหอยค่ะพี่น้องอีแม่เลากำลังโศกบักหอย เสียบักหอยขัวบักหอยบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง
หอยพวกหอย
ขัวบักหอย ได้บ่ล่ะแม่
โอ้ยแล้วอยู่จักหอยจักหอยมาเล่หน่อยหอยยังเอาเบิด
โอ้ยได้จักถ้วยแล้วค่ะพี่น้อง
ใส่จักหอยนี่ล่ะ
กินข้าวแล้วไป
บ่
โอ้ยจักโมงแล้วอีแม่บ่ทันได้กินข้าว
ไอ้กิมออกมาสวยๆเลยล่ะลูก
เบิ่งหม้องอันทุ่งนาก็กว้างๆเด้อค่ะพี่น้องก็ลมแฮงแฮงพาพี่น้องมาเบิ่งอันคุณยายเลาขัวบักหอยจังซี่ล่ะผู้เฒ่าว่ายามนั้นแต่สิได้ไปให้สู่ลูกสู่หลานแกงกินอยู่เรือนเนาะแม่เนาะ
เออ เสร็จแล้วหาจังซี่ล่ะ
หา จนปวดขา
เออ
ขาจังขางอ
จังครั้ง
อยู่ซื่อๆกะ
ซื่อๆกับเมื่อย
กะเมื่อย
อยากมาลูกเต้าบ่ให้มาแม่ก็หมุนมาคือเก่า
เอ อ
ต้องห้ามยังบ่ให้มา
อันบ่ได้กินข้าวแม่นบ่
เอาอันบ่ทันบ่ได้ห่อมานำเด้อลูกหลานบ่ทันได้อยากเด้
เอานี่ อันเหลียวเห็นง้อมๆอยู่กล้วยกับอันขนมโดนัทกับอันทองม้วนเอาปั้นกินซะก่อน
โอ้
จังโศกกิน
ยเอาให้แม่เฮ็ดหยังเนาะบาดนี้แม่ก็บ่ทันได้อยาก
เอาเนาะ โอ้เห็นอีแม่นั่งตากแดดแมบแมบแมบอยู่อั่นเอาขนมไปสู่แล้วกินกันหน้าว่าซั่น
เอามาอันสั่งมา
เอานี่น้ำ
เอาบ่ยากเด้ลูก
เอาปั้นกินนั่งเศร้ามีแห้งคุยกันซะก่อน
โอ้ย
<laughs> เห็นงอมงอมแต่มื้อเช้านี่ลูกไม่แก่เฟียง
โอ้ยเฮ็ดเฟืองบ่
เอ้ยแก่เฟียงซื้อนำแม่ใหญ่อั่นแม่ใหญ่อิหยังก่อ
แม่ตึนแม่ใหญ่บัวแม่ใหญ่อั่นตอบ่
แม่นนี่ล่ะแถวนี่ล่ะ
เออแม่ใหญ่นาง
ซื้อนำเพิ่นนั่นสามร้อยห้าสิบ
เออ
บาดนี้ลูกก็เลยอั่นจ้างอันรถอันแม่รถอัน
เออ
รถอันเขาอันมาอัดก้อนละสิบสามบาท
โอ้ลูกหลานเอาไว้จะกินซะน้ำเอา
กินโลดกินโลดเอามาให้กินแล้วกินให้แน่กินให้แน่
สาธุเด้
สาธุโอ้
ออยู่ดีมีแรงเด้อลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
เห็นนี่แม่ร้อนขัวบ่หอยตากแดดง้อมง้อม
ว่ามัน
โอ้ยเอาขนมกับน้ำไปสู่ผู้เฒ่ากินกันหน้าซั่น
โอ้ ยจะแม่นเนาะ
เออกินให้แน่เบิ่งแน่พี่น้องแล้วก็ขยันขยันดอกแล้วว่าเราอยู่ซื่อๆแล้วเมื่อยว่าซั่น <laughs> ก็มีหมกหอยขมหมกหอยเวียนนี่หมกหอยเวียนค่ะพี่น้องอันนี้หมกหอยมาเล
มันหน่วยน้อย หน่วยน้อยลูกหลานมันคันมันหน่วยใหญ่ใครอยู่แม่บ่ใครเอามันหน่วยน้อย
เออ
พอได้ไปไสได้มาแต่นี่มาลงนี่
อันมองหันขึ้นไปแล้วบ่มองมองสูงสูง
บ่ทันได้ไปไสมาสวยๆ
อ๋อเอาเอากินกินปั้นกิน
โอ้ยแล้วลูกกินแล้วบ่หั้นจั่งเอามาให้แม่
เอาก็กินแล้วนะก็กินนั่งเลยนั่งกินอยู่หันเอาอีแม่เราบ่ทันได้เมื่อตัวนี่ว่าซั่น
มีแรงเด้
เอ้ยจะแม่นให้พรลูกให้พรลูกพรเต้าดีเนาะเอากินกินแล้วก็กินน้ำ
อลูกเอ้ยโอ้ยเนาะ มันขวัญยืนไปโพมไทยไปดนๆเด้อลูกเด้อ
เอาสา ธุสาธุสาธุอันอันคำอวยพรนั่นให้ลูกกะกลับไปหาแม่คือเก่านั่นล่ะให้อีแม่
จ้าจ้า
อายุมั่นขวัญยืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าไปดนดนอย่าเจ็บอย่าไข้เด้ออีแม่เด้อ
คือกันเด้อทุกคน จ้า จ้า ลูกก็คือกันร่ำรวยให้ถูก
จ้าจ้ากินกินหั่นบาน
รางวัลที่หนึ่งเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้ <laughs> สาธุแต่ว่าลูกบ่ค่อยซื้อได้แม่หวย
เอ้าแม่เราซื้อเก่งเก่งบาง
เอา ก็ความหวังเนาะเงินเงินผู้เฒ่ามีก็จักสิไปซื้ออิหยังเนาะ
เออ อันเงินอันผู้เฒ่ากับก็บ่ทันซื้อกินซื้อยากให้ลูกคือก็เก็บไว้อยู่ล่ะมันก็บ่ได้หลายเนาะก็
อา อา
แม่เราก็ได้เจ็ดร้อยแม่ได้เจ็ดสิบแปดปี
เจ็ดสิบแปดปีเจ็ดร้อย
จ้า ได้เจ็ดร้อยกันแปดสิ้บก็ได้จั่งได้แปดร้อย
โอ เอาอั่นคันหลักหกก็หกร้อยหลักเจ็ดก็เจ็ดร้อยบ่แม่
จ้า
อ๋อของแม่นโอ้แสดงว่าลูกยังหลายปีอยู่ดอกแต่สิได้
อื อบ่ได้ โดนอยู่เด้อลูก
<laughs> พอได้ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานกินขนมอยู่เนาะเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
นั่นล่ะก็พอได้ซื้อกินซื้อยากซื้อไปวัดไปวาล่ะแม่ก็เลย
ความสุขของผู้เฒ่าเนาะ
อยากมาเขาบ่ให้มาก็ลักมาเลยมาขี่จักรยานสามล้อมา
ขี่จักรยานสามล้อ
จักรยานสามล้อจอด
พู้นจักรยานเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นขี่จักรยานสามล้อบ่แม่นจักรยานไปวัดไปจังหันดีๆบ่นี่
นั่นล่ะจักรยานไปวัดน่ะขี่ไปวัดนั่นล่ะ
อ๋อ <laughs> เอาปั่นกินอันพ่อใหญ่เทียบเลาเอาอั่นอันมอเตอร์ไซค์ลงไปตักน้ำให้งัว
อืม
ก็เลยว่าลงไปนั่งเล่นนำยายเสียบักหอยกันนะว่า
แต่เมื่อหลายรถแต่บ่เขาก็มาเอา
เขาก็ได้สองรถจักประมาณจักสองร้อยก้อนนี่แหละแม่สองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
โอ้ยมันคือปั่นแรงได้ดีคักเนาะ
<laughs> ผู้เอื้อยนั่นผู้หญิง
อืม
น้องผู้ชายแต่ว่าผู้ชายบ่ทันได้เมียดอกแม่
ใหญ่เบิดแล้ว
ใหญ่หมดแล้วมันบ่แม่นใหญ่แล้วมันเฒ่าแล้ว
โอ้ยคือยังเป็นสาวอยู่ซั่นน่ะแม่น่ะ
อันผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่นั่นได้สามสิบสามสิบปีบ่
โอ
สาม้สิบปีบ่มันเกิดพ.ศ.
ย
สามสิบก็สิบ่เดี๋ยวนี้หกสิบสามแม่นบ่พ.ศ. หกสิบสาม
จ้ะหกสิบสามหกสิบสี่เด้ลูก
สามสิบสามปีแล้วตัวนี้เนาะแม่นบ่
หก เอ้ยแม่นี่
บาดผู้น้อยนั่นก็สิสามสิบปียี่สิบเก้าสามสิบนี่ล่ะผู้น้อย
ยังเป็นสาวอยู่เนาะว่าลูกใหญ่เบิดแล้วเพิ่นว่าแม่ก็ว่า
<laughs> โอ้ยคนผู้น้อยนะอีแม่
เอ้ยเนี่ยดีนังดีเนาะลูกเนาะเออ
อืม คนผู้น้อย
ดีคัก
แต่ว่าอั่นก็ปวดแข้งปวดขาว่าซั้นดอกแม่
เอ้ามันจั่งซั้นล่ะลูกหลา คนซุมื้อนี้
มันดู๋โพดบ่ฮึ
มันบ่อยู่ซื่อซื่อน่ะ ลูกก็สิบ่อยู่ซื่อซื่อจักเทื่อ
บ่บ่บ่อยู่อีหลีนั่นล่ะ
นั่น จั่งซั้นตั่ว
อืม คันแม่นอายุส่ำหมดรุ่นแม่นี่จักสิไปได้หรือบ่
ได้คือเก่านั่นล่ะ มันหยังสิบ่ได้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ารุ่น ผู้เฒ่ารุ่นเจ้านี่อยู่กรรมก็ได้ แล้วก็บ่ได้สะสมสารเคมีคือจั่งรุ่นลูกรุ่นหลานเดะแม่
ล่ะ สู้กรรมนั่นมันบ่คือคนซุมื้อนี้เนาะ แต่กี้พ่อแม่เพิ่นได้อยู่
แม่น
แม่ลูกกูโตนหัวปีนั่นสิบห้า
อา
ผู้สองมานี่ สิบ สิบสามคืน ผู้สามมาเก้าคืน
พู้น พู้น
หลุดลงมา หลุดลงมาได้แปดพู้นเดะลูกหลา
นั่นแต่แปดก็คักแล้ว
แปดก็ตายสอง ยัง
ช่วงอั่น ช่วงลูกเป็นแม่ลูกอ่อนนั่นอยู่กำลูกผู้แรกนั่นเก้าคืนน่ะว่าแม่นเป็นเดือนพู้น
<laughs> สิบห้าคืนออกแล้วลูกเอ้ย ย่างแม่ว่านบ่ย่างว่าแม่นปลิวไปโลด
พู้น ก็ของผู้เฒ่าซะพอเขาเจ้าแข็งแรงเขาเจ้าอยู่กรรมอยู่ไฟได้
แม่น อันดีดีก็ยังว่าบ่ผิดกรรมผิดหยังบ่มาลอกบ่งอยนำเพิ่นจักเทื่อแม่ได้แปดหม้อกำบ่เคยว่าผิดอันนั้นอันนี้จักเทื่อ
อืม
เซาเดี๋ยวนี้ล่ะก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินได้สบายมาส่งพร้อมมาถ่ายเอาลูกพร้อม
<laughs> อ้า จั่งซี้ตั่วคันเห็นแนวอยากแนวกินคันเห็นผู้เฒ่าคิดฮอดโลดจักเป็นหยังน่ะลูกน่ะ พู้นงัวก็อยากน้ำเพราะงัว
อยากหยังของลุงว่าลูกบ่
บ่งัวแม่ แม่ แม่เศษก็บ่จักดอก
เออ
สงสัยเป็นงัวแม่เศษน่ะคือ
สงสัยเจ้าของเพิ่นคือบ่มาเอาไปกินน้ำมันสิอยากน้ำเดะ มันโดดน้ำบ่เห็นเจ้าของเพิ่น
บ่กล้าลงย้าน ย้าน ย้านล่ม ย้านล่มหรือใดบุนั่นน่ะ
มา อั่น นาน้อง นาแม่ปี แม่บัว
อืม
นี่ก็เลย
ค่ะพี่น้องคุณยายเลาโสบักหอยพิกัดแปลงกาอยู่ อ่า บ้านดงบางหมู่สี่ตำบลหนองขุนใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านยายแหวว Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์โอ้ยงัวตัวนี้คือมาเข้ากล้องดีแต่กับอีเมียดีแท้นี่
โอ้ย งัวเพิ่นมางาม
ให้มางามแท้เนาะแม่
มางามเพิ่น
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปมาเบิ่งคุณยายโศกบักหอยขัวบักหอยมื้อนี้กะยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลูกใหญ่เบิดแล้วบ่ลูกหลา